ผู้หญิงส่วนใหญ่เมื่อมีประจำเดือนมักจะใช้ผ้าอนามัยแบบแผ่น เพราะว่าสะดวกต่อการหาซื้อและมีราคาถูก ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการพับห่อทิ้งอย่างเป็นระเบียบ ก็เพราะผ้าอนามัยที่ใช้แล้วจะกลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรค จนอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ ซึ่งเราจะต้องป้องกันไม่ให้เลอะเทอะ หรือมีเชื้อโรคกระจายสู่สิ่งแวดล้อม ไม่ให้เป็นที่รังเกียจของผู้พบเห็น และรักษาความสะอาดของห้องน้ำสาธารณะ ดังนั้นพวกเราจึงมีการพับผ้าอนามัย 4 แบบมาแนะนำค่ะ
แบบที่1นะคะ เป็นแบบที่เราไม่มีกระดาษห่อผ้าอนามัย เราก็จะนำซองของผ้าอนามัยที่แกะมาจากผ้าอนามัยมาห่อนะคะ โดยที่เราก็จะม้วนพับผ้าอนามัยตามนี้นะคะ นำฝั่งที่มีของเสียเข้าหาตัวเรา แล้วก็ม้วน เวลาที่พับเราก็จะไม่เห็นเลือดแบบนี้นะคะ และผ้าอนามัยก็จะมีกาวเหลืออยู่ เราก็ม้วน แล้วก็ปิดเป็นอันเสร็จ ด้านบนและด้านล่างก็จะไม่เห็นของเสียค่ะ แบบที่2 แบบ Magic House วางผ้าอนามัยที่พับแล้วบนกระดาษ แล้วพับกระดาษแนวยาวจากข้างล่างขึ้นข้างบน จากนั้นพับขอบบนลงขอบล่าง ต่อมาพับมุมใดมุมหนึ่งให้เป็นสามเหลี่ยม และพับสามเหลี่ยมอีกครั้งเป็นหลังคาบ้าน พับตัวบ้านด้านล่างขึ้นมาให้เสมอขอบล่างของหลังคา แล้วพับหลังคาลงมาสอด ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ แบบที่3 พับแบบ Lovely Wing นำผ้าอนามัยใช้แล้ววางบนกระดาษ และพับด้านหนึ่งทแยงขึ้น แล้วพับอีกมุมหนึ่งลงมาให้เป็นจั่ว พับมุมอีกด้านหนึ่งขึ้นไป จะเหลือปลายเล็กน้อย ให้พับปลายเก็บ พับปลายด้านยาวที่เหลือลงมาให้พอดีกับขอบผ้าอนามัยที่อยู่ด้านใน แล้วสอดปลายลงไป ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมสวยงามและเรียบร้อยค่ะ แบบที่ 4 พับแบบ Secret Letter ให้วางผ้าอนามัยใช้แล้วบนกระดาษ แล้วพับบนล่างตามรูป จากนั้นตวัดมุมหนึ่งขึ้นมา พับด้านที่เหลือลงมา แล้วสอดลงในช่อง ก็จะได้ห่อผ้าอนามัยที่มีเส้นทแยงแสนเก๋พร้อมลงถังเรียบร้อยแล้ว
และในช่วงการเปลี่ยนผ้าอนามัย อย่าลืมล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนและหลังเปลี่ยนผ้าอนามัย และอย่าลืมนำการพับผ้าอนามัยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความสะอาดของตนเองและผู้อื่นค่ะ